บุพกรณ์และบุพกิจ ก่อนแต่ทำอุโบสถพึงทำบุพกิจ9ประการคือ กวาดสถานที่ทำอุโบสถนั้นหนึ่ง จุดประทีปในที่นั้นหนึ่ง แต่งตั้งอาสนะหนึ่ง ตั้งน้ำฉันน้ำใช้หนึ่ง นำฉันทะของภิกษุผู้ควรแก่ฉันทะหนึ่ง นำปาริสุทธิของเธอผู้ลงทำอุโบสถไม่ได้หนึ่ง บอกฤดูหนึ่ง นับภิกษุหนึ่ง สอนพวกภิกษุณีหนึ่ง ในบุพกิจ9นั้น สี่เบื้องต้นอันคนเฝ้าอาราม และภิกษุทั้งหลายผู้รู้วัตรของพวกภิกษุทำสำเร็จแล้ว ส่วนการนำฉันทะนำปาริสุทธิไม่มี เพราะภิกษุทั้งหลายผู้นั่งเว้นหัตถบาทในสีมานี้ไม่มี การบอกฤดูโดยในดังนี้ว่าล่วงเท่านี้เหลือเท่านี้ชื่อว่าบอกฤดู ก็ในศาสนานี้มี3ฤดู ด้วยอำนาจแห่งฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูฝน ก็ฤดูนี้เป็นฤดูหนาว ฤดูหนาวมี8อุโบสถ อุโบสถหนึ่งถึงแล้วด้วยปักอันนี้ ยังเหลืออีก7อุโบสถ ท่านทั้งปวงพึงจำการบอกฤดูอย่างนี้ด้วยประการฉะนี้ การนับภิกษุโดยในดังนี้ว่าภิกษุทั้งหลายผู้ประชุมกันเพื่อประสงค์ทำอุโบสถในโรงอุโบสถนี้เท่านี้รูปดังนี้ชื่อว่าการนับภิกษุ ก็ในโรงอุโบสถนี้มีภิกษุประชุมกัน รูป ท่านทั้งปวงพึงจำแม้การนับภิกษุด้วยประการฉะนี้ การสอนภิกษุณีไม่มี เพราะพวกภิกษุณีนั้นในเวลานี้ไม่มี เพราะบุพกิจซึ่งมีโอกาสพอจะทำได้ทำแล้ว เพราะให้บุพกิจซึ่งหมดโอกาสจะทำสำเร็จเรียบร้อยตามปกติด้วยประการฉะนี้ บุพกิจ9ประการนั้นจึงเป็นอันสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วยประการอย่างนี้ เมื่อบุพกิจสำเร็จแล้ว ถ้าวันนั้นเป็นวันจตุทสี หรือเป็นวันปนรสี หรือเป็นวันสามัคคี วันใดวันหนึ่ง เช่น อุโบสถวันนี้ที่15ก็แลภิกษุควรแก่สังฆอุโบสถพอทำสำเร็จได้ มีกำหนด4รูปก็ดี เกินกว่านั้นก็ดี เป็นปักกตัตไม่ต้องปาราชิก หรือไม่ถูกสงฆ์ยกวัตร ทั้งเธอไม่ละหัตถบาท แลตั้งอยู่ในสีมาเดียวกัน และถ้าเธอไม่มีสภาคาบัติโดยวัตถุ เพราะฉันอาหารในเวลาวิกาลเป็นต้น และถ้าเธอไม่มีบุคคลควรเว้นไลๆในหัตถบาท ซึ่งควรเว้นด้วยการเสียนอกหัตถบาท อุโบสถกรรมนั้นกำหนดด้วยลักษณะทั้งสี่นี้ชื่อว่ามีความพร้อมพรั่งถึงที่แล้ว สมควรกระทำได้ด้วยประการฉะนี้ สงฆ์ทราบความพร้อมพรั่งถึงที่แห่งอุโบสถกรรมแล้ว พึงให้อนุมัติอุโบสถที่จะกระทำณกาลบัดนี้ จบบุพกิจ